สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับผิงนะคะ สารินีโชติจากเว็บไซต์ salineechot.com ค่ะ เอาละวันนี้นะจะมาสอนเทคนิคการทำหน้าปก PORTFOLIO กันบ้างนะคะ เพราะว่าน้องๆหลายคนเนี่ยนะคะ ตั้งแต่ทำคลิปวิดีโอครั้งแล้วออกไปเนี่ยนะคะ ก็มา request กันใหญ่เลยว่าอยากจะทำอีกนะคะ อยากให้สอนมาหลายๆรูปแบบนั่นเองนะคะ ผิงก็จะจัดให้เลยนะคะ มาวันนี้ก็จะมาทำรูปแบบนี้ นะคะ จะออกแนวผู้หญิงหน่อยนะคะ ไม่ได้รองรับแบบของผู้ชาย <laughs> นิดนึงนิดนึงนะคะ เอาใจ สาววัยรุ่นนิดนึงนะคะอ่ะเรามาลุยกันเลย ก็ให้เพื่อนๆให้น้องๆนะคะ หรือเพื่อนๆก็แล้วแต่นะคะ เตรียมรูปที่ตัวเองชอบมา อันเนี้ยเดี๋ยวผิงจะต้องให้เครดิตเขาด้วยนะ ไปแอบขโมยรูปเข้ามาเนี่ยนะคะ เดี๋ยวผิงจะต้องให้เครดิตในใต้วิดีโอนี้แล้วกันนะคะ เอาละก็ เดี๋ยวมาลุยกันเลยแล้วกัน จะทำยังไงนะคะ ให้มันเป็นรูปวงกลมแล้วก็ทะลุออกไปแบบนี้นะคะ ง่ายมากง่ายมาก ก็ไปที่ตรงนี้เลยนะคะ elliptical อะไรเนี่ยนะคะ marquee อะไรเนี่ย จิ้มไปเลยนะคะ ไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษสักเท่าไหร่นะคะ ก็ไม่ต้องสนใจสำเนียงนะ มาลุยกันเลย ก็กด เดี๋ยวก่อนนะ ผิงต้องเลือกตัวนี้ด้วยสินะ เลือกให้มันกลมๆอ่ะ แล้วก็ นะคะ เวลาวาดลงไปเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะ เวลาวาดลงไปนะคะ ก็อย่าลืมกดชิปกันไว้ด้วยนะคะ มันจะได้แบบเป็นวงกลม 100% นะคะประมาณเท่านี้นะคะ แล้วเราก็ค่อยมาเลื่อนมันนะคะ เนี่ย ให้มันเป็นลูกศรสีขาวเนี่ย เราค่อยมาเลื่อนมัน นะคะ ประมาณนี้ ประมาณนี้แล้วกัน นะคะ และกด Ctrl J ไปเลยนะคะ แล้วก็ปิดตาไว้ก่อน จากนั้นเนี่ยนะคะ ให้เพื่อนมาเลือกอีรูปข้างหลังนี้นะคะ รูปตัวนี้เลย แล้วก็มาตัดกันก่อน นะคะ มาตัดกันก่อน เมื่อก๊อป เมื่อ Ctrl J ไปเมื่อสักครู่มันจะเป็นภาพแบบนี้นะคะ ก็ทิ้งไว้ก่อน จากนั้นเนี่ยก็ปิดตาไว้ก่อนนะคะ แล้วก็มาเลือกรูป ตรงนี้เลยนะคะ ที่มันเป็นรูปเต็มอ่ะ แล้วก็ไปที่นะคะ Quick Selection นะคะ จากนั้นเนี่ยให้มาวาดลงไปในรูปนางแบบ รูปเรานั่นแหละนะคะ ง่ายๆนะคะ พิงชอบเรียกว่ารูปนางแบบ นะคะ ก็วาดลงไป วาดลงไป เพราะว่ามันจะเลยไปแค่ส่วนหัวอยู่แล้ว นะคะ แต่อันนี้เราก็ตัดเผื่อมาด้วย ประมาณนี้ ก็ดึงเข้าไป ซูมเข้าไปนะคะ แล้วก็ปรับขนาดบัตรลดขนาดเนี่ยคือโบใบไม้นะคะกับลอลิง ลอลิงนี่เพิ่มก็ลองไปดูเอาเองแล้วกันนะคะเพิ่มขนาดบัตรกับลด ไม่ยากนะวันนี้นะก็จิ้มไปจิ้มส่วนที่เราจะเอาไป ส่วนไอ้เศษเหลือๆตรงนี้ช่างมันนะช่างหัวมันเดี๋ยวพิงจะมาสอนเก็บรายละเอียดทีหลัง นะคะก็จิ้มเข้าไป จิ้มเข้าไปจิ้มเข้าไปแบบนี้ ประมาณนี้เลยแล้วกันนะคะ จากนั้นเนี่ยนะคะให้ไปมองด้านบนนะคะไปคลิกที่ Define Edge ไปคลิกซะแล้วก็ปรับ smooth นิดเดียวพอ นิดเดียวนะ สัก4พอแล้วก็ตรง Output to เนี่ยให้เปลี่ยนเป็นนะคะ New Layer จากนั้นกดโอเค นะคะเราก็จะได้แบบนี้แล้วเราก็ลองเปิดตัวนี้ขึ้นมานะคะ ตัวนี้ <coughs> เนี่ยเห็นไหมมันก็จะทะลุผ่านกันแหละ ง่ายมากๆเลยเห็นไหมแค่นี้เอง แต่อีส่วนที่มันเรียกว่าไงอ่ะ มันไม่เนียนเหรอเดี๋ยวจะมาเก็บรายละเอียดทีหลังแล้วกันนะคะเดี๋ยวเรามาดูตรงส่วนนี้ เดี๋ยวเรามาทำ background ก่อนส่วนนี้ทิ้งไว้ก่อนนะ มาทำ background พิงจะ ใช้ background ตัวนี้มาก่อน นะคะท้องฟ้านี่แหละ จากนั้นเนี่ย ก็ดึงเลยดึงเข้าไปใส่ ดึงเข้าไปใส่แล้วมันจะใหญ่มากใหญ่มาก <coughs> ก็ลดขนาดลง นะคะลดขนาดลงประมาณนี้จากนั้นเนี่ยเราก็ต้องทำให้มันเบลอ โดยไปที่ฟิลเตอร์ไปที่ blur แล้วก็ไปที่ Gaussian Blur แล้วก็ทำให้มันเบลอซะ นะคะเบลอประมาณนี้ก็ได้กดโอเค นะคะจากนั้น กาทิ้งก่อนจากนั้นเนี่ยนะคะผิงก็จะเอาตัวอีก ไฟสะเก็ดไฟมาใส่อีกทีนึงนะคะ มาวางนี่เลย แล้วก็ <coughs> ดึงมาใส่ แล้วก็เปลี่ยนเป็น screen โหมดสกรีนนะคะ มันก็จะเป็นแบบนี้แล้วอันนี้กาทิ้งแล้วก็ทำให้มันเบลอนิดๆไปที่นะคะไปที่ฟิลเตอร์แล้วก็ไปที่ blur แล้วก็ไปที่ Gaussian Blur ประมาณนี้ นะคะเอาละเมื่อได้แล้วเดี๋ยวเรามาเอานางแบบเข้ามาดูกันเลย เป็นแบบนี้ใช่ไหมผิงจะเอามาทั้งภาพวิธีการเซฟทั้งภาพผิงก็จะใช้ตัวนี้ นะคะในการครอบ หรือคนอื่นจะมีเทคนิคอื่นก็แล้วแต่นะแต่ผิงจะใช้เทคนิคเนี่ยถ้าใครอยากทำตามก็ทำนะคะผิงจะเอาครอบแล้วผิงจะกด Shift Ctrl C แล้วก็มาเลือกที่ตรงนี้แล้ว Ctrl V มันจะมาทั้งภาพแบบนี้เลย ง่ายดีนะคะผิงชอบแบบนี้แล้วจะเห็นได้ว่าตรงมงกุฎข้างบนมันไม่เนียนใช่ไหม นะคะ มันไม่เนียนเนี่ยไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะมาเก็บรายละเอียดด้วย Pen Tool นะคะ แล้วก็มาวาดมาดาบลงไปเลย นะคะเนี่ยจิ้มเข้าไป นะคะกด selection กดโอเค delete แบบนี้ นะคะ แล้วก็ตรงนี้เช่นเดียวกัน นะคะก็วาดไป แล้วก็กด selection กดโอเค delete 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 เลย นะตรงไหนที่มันไม่เนียนเราก็ทำนะคะดับวาดลงไป คลิก selection กดโอเค delete เลย นะคะเราก็จะได้ค่อนข้างเนียนขึ้นมานิดนึงละนะคะ ถ้ามันใหญ่เราก็ปรับให้มันเล็กได้นะพิมพ์ Ctrl J ไว้ก่อนก็คือการ copy layer แล้วก็ ลดมานิดนึงนะคะจากนั้นเนี่ยนะคะทำยังไง เราก็ เอาวงกลมมาใส่ นะคะ แล้วก็วาด ตอนวาดเนี่ยอย่าลืมกดชิปด้วยนะ แล้วก็ไปข้างหลังสุด ของ รูปเรา นะคะแบบนี้ <coughs> นะคะแล้วก็ปรับไซส์ที่เราต้องการ ส่วนสีเนี่ยก็เลือกตามใจชอบเลยนะคะเอาสีฟ้าสีอะไรพิงก็จะเอาประมาณนี้สีเนี้ย สีประมาณนี้โค้ดสี C2 E4 F D นะคะกดโอเคแล้วก็ไปปรับ opacity มันน้อยลงมา ประมาณนี้ นะคะจากนั้นเนี่ย ก็ Ctrl J อีกทีนึงแล้วก็ไปเลือกอันหลังนะแล้วก็ขยาย ขยายก็อย่าลืมกดชิปด้วยนะแล้วก็จากนั้นก็ตรง fill นะก็มาลดสายลด ความจางลงตรง fill นะคะแล้วเราก็ปรับในส่วนที่เราต้องการ นะคะแล้ว opacity เราก็ค่อยๆลดนะคะจากนั้นเราก็ Ctrl J อีกทีหนึ่งนะคะแล้วเราก็ดึงขยายมัน แล้วเราก็ต้องลดนะคะเพราะว่ามันเป็นการไล่ระดับนั่นเอง เนี่ยนะคะมันจะได้มีมิติมากยิ่งขึ้นนะคะก็เอาตามใจชอบทุกคนเลยแล้วกันนะคะจะปรับ สีมันขนาดไหนกันก็แล้วแต่ นะคะ เนี่ย ปรับตามใจชอบเลยนะคะ จากนั้นทำยังไงต่อนะคะเราก็เตรียมรูปมารูปที่เราเตรียม นะคะอันนี้พิงจะปิดไปเลยเพราะว่าใช้ละ ก็รูปที่เราเตรียมรูปนักศึกษาอะไรก็แล้วแต่นะคะ ก็เปิดมาเลย แล้วเราก็มาวงกลม วงกลมวงกลมนี่ตัวนี้นะคะ elliptical แล้วก็วาดลงไปโดยอย่าลืมกดชิปด้วยนะเวลาวาด ประมาณนี้ เมื่อได้แล้วมันเล็กไปหน่อยขยายหน่อย นะคะ เมื่อได้แล้วเนี่ยก็ง่ายมากนะคะ Ctrl J ไปเลย แล้วก็ดึงมานะคะแล้วก็เวลาย่ออย่าลืมกดชิปกด Alternate ค้างไว้ด้วยย่อ แล้วเราก็มาวางตรงนี้ ง่ายไหม นะคะ แล้วก็ไปที่ FX เพื่อใส่ stroke ใส่เส้นขอบนั่นแหละนะคะ ประมาณนี้สีก็ประมาณนี้ DDE 5 ED นะสีขอบ ส่วนตรงไซส์เนี่ยประมาณสัก 5กำลังดีกดโอเค นะคะ จากนั้นเนี่ยเราก็หารูปมาอีก รูปไหนที่เราชอบก็เอามานะคะ ก็วาดเหมือนเดิมนั่นแหละโดยวาดเนี่ยอย่าลืมกดชิปไปด้วยแล้วกันนะคะอย่างนี้ แล้วก็ นะคะกด Ctrl J นะคะคือการ copy layer เนี่ยดูเนี่ย มันกลับหัวเราก็ทำให้มันหัวตรงได้ เนี่ยย่อลงมา รูปนี้จะต้องเล็กหน่อย นะคะ จากนั้นนะคะก็ไปที่ FX เหมือนเดิมแล้วก็ไปที่ Stroke เหมือนเดิมเลย นะคะส่วนตรงเนี้ยตรงไซส์เนี่ยเราต้องเปลี่ยนเป็น3ละนะคะให้มัน stroke เส้นน้อยลงมาหน่อยนะคะ จากนั้น นะเราก็หารูปอีกหารูปมาที่เราชอบ ที่คิดว่าตัวเองสวย ก็เอามา <coughs> รูปนี้บ้าง นะคะก็เอามาวาดเหมือนเดิม นะคะ แล้วก็ Ctrl J แล้วก็ดึงไปเลย เห็นไหมมันก็จะเป็นวงกลม แล้วก็ปรับให้มันเล็กโดยอย่าลืมนะกดชิปกับ Alternate ค้างไว้นะคะ เนี่ยแล้วเราก็ปรับไซส์ให้มันเล็ก นะคะแล้วก็ใส่ stroke มันเท่านั้นเอง ใส่ stroke ไปที่ FX ตรงนี้นะคะแล้วก็ไปที่ stroke แล้วก็มันปรับไว้อยู่แล้วนะคะคุณสมบัติเนี้ยมันจะปรับไว้ให้เองอยู่แล้วก็กดโอเคได้เลย จากนั้นเนี่ยนะคะผิงคิดว่าตัวนี้มันใหญ่ เดี๋ยวผิงจะปรับขนาดมันเล็กลงมานิดนึง โอเคแล้วผิงก็ Ctrl G เลยก็คือกรุ๊ป นะคะ รวมกันเป็น layer เป็นก้อนไว้นะคะง่ายดี ประมาณนี้ นะคะ เมื่อได้ประมาณนี้แล้วก็ง่ายมากละก็แค่ใส่เทคเท่านั้นเอง ใส่เทคที่ต้องการเลยแล้วกัน นะคะ เดี๋ยวพิงขอ เทคพวกนี้ก็ง่ายมากๆอีกเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวพิงจะ แป๊บนึงนะ พิงจะ ใช้วิธีก๊อปเทคมาเพราะว่า จริงๆแล้วมัน ไม่จำเป็นต้องเขียนเองเขียนใหม่เพราะว่าพิงมีอยู่แล้วไงก็ดึงมาเลย แบบนี้นะคะ วิธีการทำเอฟเฟกต์ที่มันเป็นเงาแบบนี้นะง่ายมาก นะคะให้เพื่อนๆเนี่ย ไปที่ FX ด้านล่างนี้นะคะแล้วก็ไปที่ Drop Shadow นะคะ Drop Shadow ปุ๊บนะคะก็ไปปรับแบบพิงเลย Opacity ให้เป็น 26 ตรง Blend Mode ให้เป็น Multiply นะคะ Distance ให้เป็น 4 แล้วตรงนี้เป็น 9 นะคะก็ประมาณนี้เลยมันก็จะได้แบบพิงเป๊ะเลยนะคะง่ายมากแล้วก็กดโอเค แค่นี้เอง นะส่วนฟอนต์ตรงนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆเอาส่วนเปลี่ยนสีตรงนี้ก็หวังว่า มันจะทุกคนจะเปลี่ยนสีกันได้นะ เพราะมันไม่ใช่ยากเลยเปลี่ยนสีเนี่ยนะคะ จากนั้นเนี่ยเทคพวกนี้ก็แค่พิมพ์ใส่พิมพ์ใส่แค่เท่านั้นเองก็เสร็จแล้ว เนี่ยแค่นี้เอง ส่วนตรงนี้เรียน Photoshop พิงเขียนผิดแล้วเนี่ย photo มันต้องมีไม่โท ใส่โต้เข้าไป นะคะส่วนเส้นเนี่ยทำยังไงเดี๋ยวจะสอนนะคะก็ไปที่ ตัวนี้นะคะแล้วก็ไปที่ Line Tool นะคะเดี๋ยวพิงจะเอาเส้นไกด์ดึงลงมาก่อน บางคนมันไม่มีเส้นไกด์พวกนี้นะ ก็ไปที่พิงจำไม่ค่อยได้เท่าไหร่ ก็ไปที่เนี่ยไปที่ view แล้วก็ไปที่ ruler เห็นไหมมันจะไม่มีแต่ถ้าไปที่ view แล้วก็ไปที่ ruler มันจะโชว์ ประมาณนี้ จากนั้นเนี่ยเราไปเลือกที่ line คลิกขวาตรงนี้แล้วไปเลือกที่ line tool แล้วเราก็มาจิ้มเลย จิ้มเลยตรงนี้เป็นสีขาวนะสีขาวมาเลือกกันเอง แล้วก็จิ้มไปเลย นะคะแบบเนี้ย นี่ได้ละ เส้นสีขาวเห็นไหมคะแล้วก็อีกข้างหนึ่งก็จิ้มเลย นี่เท่านี้เอง ง่ายมากๆเลยแล้วเมื่อเส้นอันนี้เราไม่ต้องการเราก็ดึงขึ้นไปทิ้ง นะคะเนี่ย แป๊บนึงนะ ตัวนี้มันไม่หาย ไม่เป็นไร คือก๊อปได้ อันนี้ผิงใช้วิธีกด Alternate ค้างไว้นะ เวลาก๊อป ถ้าบางคนเนี่ยมันก๊อปได้หลายวิธีใน Ctrl J ก็ได้ก๊อปเนี่ยผิงก็จะดึงมาไว้อีกข้างนึง อันนี้มันขึ้นไปก็จะลงมาหน่อย นะคะ ตรงนี้เนี่ยก็อาจจะเขียนชื่อตัวเองหรือโรงเรียนตัวเองก็ได้นะ แล้วตรงนี้ก็อาจจะเป็นชื่อ โรงเรียนอะไรก็แล้วแต่เขตวิทยาอะไรก็แล้วแต่ นะคะ ส่วนข้างล่างเนี่ยค่อยมา บอกชื่อเรานะคะ ซึ่งชื่อเราเนี่ยผิงจะไม่พิมพ์โชว์เช่นเดียวกัน นะคะ เพราะว่าเสียเวลา มากๆ ก็ดึงมาได้เลย ส่วนไอ้ดำๆเนี่ยมันทำยังไง บางคนเนี่ยมาดูคลิปนี้เป็นครั้งแรกก็อาจจะ ไม่รู้ไง ดำๆข้างหลังใช่ไหม เดี๋ยวจะสอน อ่ะ ตัวนี้ใช่ไหม delete ก่อน อันเนี้ยสองอันเนี้ยก็คือพิมพ์เทคธรรมดา จากนั้นสีดำๆข้างหลังเนี่ยก็ไปที่คลิกขวา แล้วก็ไปที่ตรงเนี้ย แล้วก็มาวาดทับลงไปตรงนี้เลย แล้วก็เลือกสีดำ ดับเบิลคลิกเข้าไป เลือกสีดำ 100% ก็คือ0 6 ตัว นะคะ 1 2 3 4 5 6 6 ตัว เท่านี้เองเสร็จแล้ว เนี่ยง่ายมากๆนะคะ อันนี้ก็เสร็จแล้วนะ เร็วไหม คลิปวิดีโอนี้นี่เร็วมากเลย นะคะ ส่วนตรงนี้เราก็ปรับไซส์เอาเอง ถ้าเราไม่ชอบหรืออะไรก็ตาม นะคะ สุดท้ายนี้เนี่ย ถ้าเพื่อนๆชอบกันมากๆ ก็อย่าลืมไปติดตามแฟนเพจผิงด้วยละกันนะคะ ก็ไม่ได้ขออะไรมากเลย เพราะว่าอันนี้ก็ เพื่อนๆขอมาผิงก็จัดให้ไง ก็ขอแค่ถ้าชอบจริงๆ ก็ไปกดไลค์ที่แฟนเพจหน่อยละกัน นะคะ แฟนเพจ Facebook สาลินีโชติวงศ์ชาครนั่นเองนะคะ ผิงจะรวมการทำ Photoshop ต่างๆนะคะ ไว้ที่นี่เลย นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดช่อง YouTube ที่คุณกำลังดูกันอยู่ด้วย นะคะ ก็คือช่อง สาลินีโชตินั่นเอง นะคะ อันนี้ก็คือแฟนเพจผิง อย่าลืมมากดไลค์กันด้วยละกัน ถ้าชอบนะ ถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องมาคอมเมนต์ด่ากันให้เสียกำลังใจ นะคะ ก็เลยผ่านไปแล้วกันนะคะ โอเค อันนี้ก็จบไปแล้วนะคะ และอีกที่หนึ่งนะคะ ก็คือเว็บไซต์สาลินีโชตินั่นเอง เว็บไซต์สาลินีโชติเมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็พิงจะเอาไฟล์มาให้ดาวน์โหลดไปฝึกฝนกันละกันใต้คลิปวิดีโอนี้ นะคะ ก็มาหาดาวน์โหลดกันในนี้นะ สำหรับวันนี้ก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้เนี่ยมันจะมีประโยชน์กับทุกคนเป็นอย่างมาก นะคะ ก็ลาไปก่อนเลยแล้วกัน สวัสดีค่ะ